สวัสดีครับ อยู่กับผม Channel XerozE is Real วันนี้อยู่กับเกม LOL นะครับ ผมจะมา เล่นป่า
My blade is yours.
ป่าป่าป่า ไหนเป็นวะ
อัดต่อนะครับ เมื่อกี้โปรแกรมเด้ง ทีมงานรัด
เอ่อ
เริ่มเกมไปเลย โอ้ ปรับภาพสุดปรับภาพสุดปะเนี่ย
เอ่อ
โอ้โห สุดด้วย
ไอซีนตานี่โชว์เพนท่าไปเลย
นี่เป็นคลิปแรกนะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น ลูเซียอยู่ไหมเนี่ย
เล่นลูเซียนนะ
ลูเซียหลับในครับ โอ้โห
อย่างโหด
รักนะครับ รักการเข้าเป็นแฟนที่ดี ไหนครับ แสดงให้ดูหน่อย โอ้โห
นอ
สุดยอด
โอ้ตกดี
สุดยอด โคตรโหดเลยครับ
ยัดว่ะซีนเอามั่งดิซีนเอามั่งดิ
ไม่ดีอะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
มาสี่นะครับมาสี่นะครับ
ได้แล้วได้แล้ว ไปเลยไปเลย รักใจดีนะรักตัวช่วย
ครับ อืม มาดิกลัวที่ เฮ้ยเออตามไปเลยโชว์ความโหดนี่เป็นต้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ทีมคาเมลป่า
อะไรเนี่ยทีเมืองเราเหรอเนี่ย
ยังไม่ได้เอาเลเลย
โอ้โห
มัน
โอ้โหฟังแล้ว
อย่าตายนะ คาเมลเราจะโดนเฟิร์สบัตรนะเนี่ย สวยงามครับเลนล่าง
น่าเฮ้ยปะ
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ยังไงยังไงมาบวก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 
อีกตัวเลยครับอีกตัวอีกตัว สโลว์หน่อยสโลว์หน่อย
บวกเลยโอ้โหแล้วใครไม่มาวันนี้
โอ้ คาเมล
เก่งจังเลยพ่อเจ็ดเก่งจังเลยฮะ
โอ้โห คาเมลเกือบไม่รอดนะครับ
กลับบ้านดีกว่า ที่มาเก่งบนดีๆ
แก๊งยังไง
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาหาตัวนี้
ปันอย่าเพิ่งกาเกิด
ล่ออยู่เนี่ย
สตันให้โดนนะสตันให้โดนนะ
เป็นกา จะไม่โดนแน่เลยฮะ
จะไม่โดนแล้วหนึ่ง
อื ม อืมอืม อีซีนฝากต่อด้วยเลือดเราไม่มีแล้ว ฆ่าไม่ได้นะอ้าโอเค
นี่ ไม่มีเลนไหนแกงเลยกันหมดเลย คาเมลหลังคาเมล โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อ ได้เปล่า แต่ไม่โดน โอ้หยุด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  หลังอีกตัวนึง โอ้ไม่น่าไหว โอ้โหชิบหายแล้วกู โอ้โหพลาดเลยนะครับ อย่างนี้มันต้องได้แล้วครับ เมื่อกี้เฟลเลยเอ้า คาเมลโดนอีกแล้ว โอ้โหไม่น่ารอด
โอ้เลยแหวะ ทำไมป่ามันชอบแก๊งแต่ลินบนนี้
เรือบอล ไม่เป็นไรป่าไม่ได้ฟาร์ม
เอาเลยไปกินเพื่อนอยู่บนอ่ะ แต่ป้อมเลย
ได้อะไรล่ะครับ โอ้โหนี่แหละ <laughs> เห็นเลือดน้อยไม่ได้จิตวิญญาณ
ตีเลยอันตีเข้าไปอันตีเข้าไปปุ้ม
มันลูกโจร
double kill ถ้าไม่ double kill นะ
จะ double kill แบบเสียอะไรล่ะครับลักล้าน
รักทำไมทำแบบนี้รัก
ไป นะถ้าตัวเดียวทำอะไรได้
ทำไมตกนะครับแล้วมันเพิ่มเวทแบบนี้ เกาะเวททำไมวะ แต่อย่าพลาด
ระวังตัวลืมตัว มาเอาลือไปก่อน
เออไปดูดิ
ใหม่
ไม่ได้นั่นไงมันมาคน
โอ้โห สวยสวย โอ้โหทิ้งอันตี
โอ้ยไอเสียนี่โอ้โหมันมาช่วย
โอ้โหนี่พวกคุณ อันตีซ้อนกันเลยเหรอครับ
ไม่ไงถ้าอยู่ในอันตีแล้วคาเมนจะตีแรงขึ้น
โอ้โหเดี๋ยวกัน เอายังไง
มาคือช่วยไงเลยบ้องอย่าบวกอย่าบวกอย่าบวกเลยบ้องอยู่
ถอยก่อนดีกว่าโอ้โห
โอ้เงิบเลยนึกว่าคาเมลตัวเดียว พักสกอร์
จริง
บีดมากเลย เอ้ยปิงเราก็ขึ้นนะเนี่ย
ต้นเกมมาดีนะทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> เออ
เละครับเละ
คุณเปียเฮ้ยรอหลังเกมเดย์
เนียนติดเปล่า
ทีนี้เขารีเวิร์กคาเมลวะเนี่ย
มา
ได้นะได้นะ แล้วไม่มีอันตีแล้วไงปัญหา
โอ้ ไม่ใช่ปัญหาที่ไม่มีอันตีหรอก วืดด้วย
อืม สวย เออแก๊งแบบนี้บ่อยๆมันก็ไม่เกิดหรอก
แก๊งในหนึ่งบ้างสิครับแก๊งเดลินบนเดี๋ยวก็แพ้ เอ้ยช่วยหน่อย
เออเฮ้ย แต่มามันไม่มีอันตีใช่ปะเออ
โอ้โห
อืมมาดิโอ้อีกแล้วเหรอนี่
โอ้ โหอีกแล้ว
ที่เผือกจุงเบย ที่เผือกจุงเบยวะ
ไม่น่ารอด
เฮ้ย อืมกลัวที่ไหนอ่ะ
สวยสวยสวย
อืมเฮ้ย โถูหิวว่ะหิวว่ะ
นี่ครับแบบนี้ใช่ไหมครับป่า
สวย
ไม่ได้เล่น Master Yi นานทำใจหน่อยนะครับ
อืม
นี่เอาตัว
โอ้บวกนาตันไม่ไหวแล้วว่ะ ได้ป้อมเลย
จะบ้าเหรอมังกรหน่อยมังกร
เฮ้ยเราสี่นะ มังกรมังกรมังกร เฮ้ยเราปล่อยนาซัดปาล์มดีกว่าเลนบนอ่ะปล่อยว่างอ่ะ
โอ้โห เป็นบนนี้ความรับผิดชอบจริงๆ
เราก็อยู่เลนบนแล้วโดนแก๊งรัวๆเลยอ่ะนี่นะเนี่ยพอเราไม่อยู่เลนบนปุ๊บนี่คามิวหายเลย
นี่เรือบองเรือบอง
บวก มันไส้มันมานานแล้วนี่
เรือบองไปนะเรือบองไป
บวกนะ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  อ้าวอ้าวตีดอ้าวตีด ตีดตีดตีดอ้าว
อ้าว
กระผมสิครับ
โอ้หิว
อย่าหิว
เฮ้ย
สุดยอดรัก overpower จริงๆเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ อีดอก หิวหิวเกิน เอ้ย นี่คือผลในความหิวนะครับ
อืม มา ออเราก็ได้เปรียบอ่ะคนมากเลือดเรามันไม่มีกันแล้วนะพี่ยิกอะเลือดไม่มีเลยอันตีมันก็ไม่มีแล้ว
เอ้ย มา เนี่ยพยายามเปิดแล้วน่ะ
จะไปทำอะไรเพื่อนเรา
เอาตัวปอกก่อนดิ
ไม่รู้อยากเอาตัวเนี้ย สโลว์แล้วสโลว์แล้ว ขอร้านนะ ขอบใจ เอาแต่โลดิหนู
โอ้โหเกือบตาย
เย่
ครับ คาเมล
มันแตกก่อนหน้านี้อีกนะ มันแตกตั้งนานแล้วเนี่ยเพิ่งมาเทเลยเนี่ย
โอ้มันไม่แตกนะที่จริงอะคาเมลกระจอก เนี่ยดูมัตตยีเนี่ยป้อมไม่แตกแต่ป้อมนั้น
ถ้าป้อมแตกได้นี่ก็คือ หนักแล้วแหละ นี่ถ้าแตกไง
นี่
เฮ้ยเราไม่อยู่นะ เราดันบนแป๊บนึง
คาเมลอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
นะได้นั่นเราไม่เซ็นเดี๋ยวไม่ออนะ
ไม่ ผมพูดเล่นนะผมพูดเล่น อันแน่ไม่งอนเต
อู้
ดันป้อมเลยครับ
แป๊บนึงดันอยู่นี้ดันอยู่นี้จะได้ป้อมนี้
โอ้
เอ้าไม่แตะไม่แตะใช่ไหม
กลาง
ไปแล้ว
ลง
ไปแล้วเฮ้ยอย่าบวกก่อนอย่าบวกก่อนอย่าบวกก่อน
มันอยู่ในท้องแต่ที่ไหนเนี่ย ไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยสวยว่ะ เสียสองมาเสียสองมาเสียสาม เสียมาเสียเสียเสียมาทั้งทีม รวย กูไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
Double kill
คำเดียว
มันยีนี่โหดจริงๆเลยนะครับ โอ้โหเล่นแบบนี้ เฟกเกอร์เรียกพี่กันเลยทีเดียว
ล้านเลย ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในอดู ถ้าเราอไม่มีใครตายหรอก
กี่นาทีน่ะ
9 นาทียังไม่20เลย
โอ้เกมไวนะเกมไว ต้องตัดต่อคลิปไปแล้วว่ามัน <laughs> นานเกินอ่ะ ถอยอย่างรุนแรงครับเอ้ยบวกไหวนี่ว่า
บวกไว้ไงแล้วใครบวกไว้เอ้ยโคด้าโคด้าได้
โอ้ไม่ทันแล้วเราไม่มีอันติ
เอาไม่มีตีเหรอ
เอาอะไรมาโคดงโคหน้าเนี่ย
ไม่บอกอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ได้4 ตัวอยู่
ลูเซียสถอยเลยครับถอย รู้จักไหมครับถอย
เซียนตียีมันได้ลูเซียน
ลูเซียส เอ้ยเพนท่าเลยลูเซียส
เออลูเซียนเป็นต้าเลยลูเซียน
เอ้ยเพนท่าไม่ได้นี่หว่าคาเมล
โคด้าโคด้าโคด้า
โอ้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 
ยังไงยังไงอู้ตายไหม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 
โอ้โหตาม
ตายไหมตายลูเซียนไม่อุ้ยลูเซียนกันให้เว้ย
เออหน่อลูเซียสเป็นไว้ อ้าว
ABC ปันนี้
มีคนหิวครับมีคนหิว
อ้าวยังไง
โอ้ เจ๊เด่นผมมาติดกีครับพี่ใจเย็น
เอายังไงเฮ้ยซีนเมื่อกี้ถ้าเองเข้าไปลงโคด้าได้เลยเนี่ยแฟดเข้าไปอ่ะ
โอ้โห
เราแฟดไหม ตัวแฟดไม่มีแล้วเนี่ย
แฟดหมด ไม่มีอะไรเหลือที่ปัดต้องการให้เราใช้เลยเนี่ย
นั่นนิ่งเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเราลาดเอง นี่เองจะใช่
มาอันติเรามา
น่า
นี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
่โคด้า you know โคด้า
มาดิ
What the fuck
โหดร่าโหดร่า
โกด้าอะไรเนี่ยเข้าไปตายคนแรกเลย
โหดร่า เอาไอ้ชิ้นใต้เหรอมันนึกว่า ไม่มีใครตายเมื่อกี้
คนแรกเลย
โหดร่าเฮ้ยใครได้วะ
โคด้า
เลบอง ขอรับปั๊มละอีเอาไม่ทันอีก
ไปพักฟื้น
เบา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 
เล่นล่างเล่นล่างกันหน่อย ต้องการแล้วจังหวะนี้
ตัวหน้าตีเป้า เอ้ยอีกโอเคเดี๋ยว
มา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 
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
มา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  มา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 
มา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  โอ้ยตาย หน้า โคตรโคตรโคตร
โอ้โหโคด้าเตียดิไม่เข้ากับบุญเลย
ทำไมอีกไม่เข้าอีกลูเซียนไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้โหลูเซียน
เซียนจะเรื่องมันลูเซียนเจ็บ
เล่นแบบ เนาะ
โอ้
อย่างแรงครับรักอย่างแรง โอ้โหรักโดนสวนไหม โอ้โหป้อมเลนวน แม่ กลับไปกั้
โอ ลีแครบ
นคนกลับไปกันนะกลับเองกลับ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วมันต้องพึ่งคีบอย่างเดียวตอนเนี้ยถ้าคีบทันไหวก็ไม่แตก
โอ้ย
น่า แตกแน่นอนเฮ้ยในเมื่อนาทัศน์ไม่อยู่ก็รีบดันดิ
โอ้โหแต่โดนคาเมลตันในป้อมไม่ตาย แบบนี้มันต้องจัดแล้วแหละ
เอาอันตีซ้อนดิกลัวอะไรอ่ะ อีกซีเอาซี
What
อะไรอ่ะ ด่วนคนเล่นด่วนใช่ไหม
ไม่ channel
ไม่เหลือ
เราทำกันหลายคนนะครับ
ทำกันหลายคน แต่คนอื่นนี้ไม่ทำ
แต่คนอื่นมันไม่มีโปรแกรมอัดเกมกัน
คนอื่นนั่งเล่นเกมครับ
คนอื่นเล่นอย่างเดียวไม่เชื่อทำมาหากิน
เอาเงินเอาเงินเราเอาเงิน เฮ้ยเหมือนเราเห็นคำไม้มันหลงอะ
คาเมลคาไมอะไรล่ะเอาไปทาคัน เพื่อนชื่อคาเมลเรียกคาราไม
อันติซ้ำ
เอ้ยไปช่วยเพื่อนหน่อยเด้
โอ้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 ไฟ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 โอ้
สวย
โอ้ บ้าแล้ว เป็นอยากเราจะเอาดูเลือดดิ ไม่มีเกมไปทำไมวะ อ้าวไม่ถึงอีก
เนี่ย ช่วยเพื่อนหน่อยเพื่อนดู
โอ้ไปบนเลยตรงโน้น้
โอ รัก
ยังไงซีนเข้าไปเลยเดี๋ยวเราเข้าตาม
ล็อกได้เปล่าโอ้ลักล็อกไม่โดน
เดี๋ยวเราล้วงหลังให้
เอาโซน่าให้ได้ก่อนอ่ะ
เอาอ่ะให้มันกลับบ้านไป
ผมยังจะกลับอีกนอกเขาจะบวกกันอยู่แล้วน่ะ
ไม่เดี๋ยวเรามี teleport เรามี teleport
ตามนั้น
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตีนไปไหนตีน
โอ้โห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  นี่ไงเข้าก็ไม่
รักเป็นท่าเลยรักเป็นท่าเป็นท่ารักเป็นท่า
เอาเลยเอาเลย
เป็นท่าดูนะ เอาเลยนะ
ปานมาสองคนก็ได้
เอาเลยนะตีนเข้าเลยนะ
ได้ โอ้
เอาจริงเหรอวะ
ได้กับเสียดิถอยก่อนเถอะ
เป็นคืนที่เจ็บช้ำ
อ๋อ
จำคืนและวัน
อ๋อข้ามคืนและวันไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ฟัก ตูมตูมไม่ตาย
โอ้โห จะเข้าไปเอาก็ไม่ได้
โดนไหมไม่โดน
โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้ ถอยอย่าเข้าไป
<laughs> โอ้โอ้
แทนล็อกได้ไหมล็อกได้ไหม
โอ้ ล็อกแค่กระเทียดดิมานามันดิ เป็นค่า ก็หวังทีนอน
เออ
นะสวยเป็นละ เป็นโคท่าตีไอเป็นท่าเป็นท่า
โอ้ What โดนลอกอ่ะ โอ้ข้อเสียของ Master Yi
เนี่ย ยัง ลงหลังให้อี ตัวนี้อี ไป เออเหอจัดไปชุดใหญ่ไปกับทิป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 มา ไว้ที่ไหนเกรงใจแบบนะ วิวโดนด้วยเว้ย
โกด้าโอ้ย
สัมภาษณ์
ตายทำไมเนี่ย
MVP ดูเสียง
ลูเซียนมึงอีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่คนเดิมเพิ่มเติมคืออี
กี่ครั้งไงเนี่ย Master Yi กูจะเพนท่าโคด้ามึงอีกแล้ว
ตัด
อากิไหล
ขอแชร์นะคะ
ขอด่ากันจนเบื่อแล้วเพนท่าหน่อยไม่ได้เลยไง
เมื่อกี้ไม่ได้ขอด้าไม่เจอ
ก็ใช่ไง
ใช้คนน้อยเลยนะท่านเนี่ย
ไม่
รัดปะ โอ้ shit
โอ้โอ้
นี่
โอ้โห โอ้โหดูแคทเธอรีนยิงดอกเลยนะฮะ
จำคืนและวันที่ผ่าน
จุกกันไปตาม
พี่ซีนตายเหรอ
ๆยัง จะบวก
รักยังไงรักยังไง
มาบวกเลยบวกเลย
ยังไงรักตาย
มาตัวหน้าใช้อันตีแล้วเนี่ยปันเข้าหน่อยดิกลับมากลับมา
เอาอะไรเอาบูอยู่มันนาไม่มี
ไปเอาทำไมเนี่ยบูได้สาระ นาซัดนาซัดนาซัดมันรู้อะไรซะแล้ว
น่าเป็นไงระยะโอเราฟิว
ความเปรี้ยว
รู้จักตำนานนะบอกเลย
ทีมเราก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ
ไปเราสองคนจัดการสามตัวนั้นนะ ไปเดี๋ยวเราเอา โซน่าให้
ไม่เราเอาทุกตัวเลย
ได้เอาหมดเลย
เอา สองคนเนี่ยนะ
โอเค แล้วก็กลับกันดีกว่าเนอะ
ไม่ดีกว่า เดี๋ยวมาจะไปเอาของนะ
เออนี่เราจะได้ไอ้นั่นเนี่ยเอสเกนเนี่ยถุงมือ
อู้อู้อู้ เด็กเด็ก
กลัวมันทำไม
โอ้โห
โอ้ยใจ
เมื่อกี้ดอกเดียวเรานี่ลงไปนอนเลยนะ
ไม่แรงขนาดนั้นนะ
หายไปเกือบครึ่งหลอด นา
มาอ่าน
นาซัด เลดเกม
เอาจริงๆนะถ้านัมเบอร์กับพวกเราดับเบิลใครเร็วกว่า
เดี๋ยว หยาบนาซัดนะ อู้
ถ้าโดนนาซัดฆ่านะที
<laughs> ไม่ต้องเกิดอันติ
นาซัดเท่าไหร่วะนาซัดเท่าไหร่วะ
200
โอ้ชันน้อยป่ะ เป็นไงเห็นไหมคาเมลโหดกด
ไม่ใช่ป่าโหดอ่ะ
ไม่คาเมลกด นี่นะมันไม่ได้ปามันเพราะคาเมลกด
ลา
ป่าไม่เกี่ยวป่าแกมาเก็บ
ต้นเกมนี้ เห็นแจกยับเลย โอ้โหตัวหน้าเริ่มแรงนะ ลูเซียนยิงอะไรวะ
อันนี้ด้านบนอยู่ด้านบนอยู่
ดันป้อมต่อก่อน
หนึ่งเพื่อนต้านไว้เพื่อนต้านไว้อ้าวไม่ต้านเลยวะ
มาเนี่ยเอา
เอาได้ป้อมเลยนะ
ป้อมเลย
วิว
โอ้
หาย นี่ไป let's go bitch motherfucker you down จะเปลี่ยนเกมเราบัฟ น่ายังไงลูเซียนเราเดี๋ยวพวกคิว ทำไมไปคนเดียวอ่ะ
เซียนแม่ง
ไม่มีใครคิดจะมาตายเพื่อนเลยเหรอ
โซโล่แล้วตัว
จีจีเลยจีจีเลยจีจีเลย เอ็นดิไม่ผิด เอลเลอร์เอลเลอร์เอลเลอร์ เฮ้ยเราก่อนได้ป่ะอยากไป
ไม่ต้องแล้ว เอ้ยเอาหน่อยดีกว่า
มา ไม่มีใครใจเพื่อนเราเลย
จบเกมครับสกอร์19-8-9
ที่จริงเราได้เอ็นนะ เราอยากได้กล่อง
ใครนะ
เราอยากได้กล่อง
เอาไปทำอะไรอ่ะ จบไปแล้วนะครับกับตานี้
เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่
เฮ้ยไปนึงเราขอไปเตะก่อนดิ
กดติดตามกด Subscribe ด้วย
เฮ้ยได้เตะก่อนดิเฮ้ย เฮ้ยเตะก่อนดิ
ขอบคุณครับ thank you.